ChromeBook มีรูปร่างคล้ายๆกับเน็ตบุ๊กหรือว่าโน้ตบุ๊กในบางรุ่นที่มีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่เบากว่านะครับ เพราะว่าภายในเครื่องไม่มีการติดตั้งฮาร์ดไดรฟ์แต่อนุญาตให้ผู้ใช้สามารถใช้หน่วยความจำจากภายนอกได้ ซึ่ง Google บอกว่าไม่จำเป็น ระบบปฏิบัติการ ChromeOS ที่ติดตั้งอยู่บน ChromeBook นี้จะสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้บริการทุกอย่างบนโลกออนไลน์ได้ เพราะว่าทุกอย่าง Google พร้อมให้บริการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งานบนบริการ Google Docs การฟังเพลงใน Google Music การดูวิดีโอบนเว็บไซต์ YouTube การรับส่งอีเมลค้นหาข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงและเก็บข้อมูลเนื้อที่ฟรีที่ Google พร้อมให้บริการอยู่แล้ว นักวิเคราะห์หลายฝ่ายให้ความเห็นว่าถึงจะเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่ก็เป็นบริการที่หลายคนเคยสัมผัสมาบ้างแล้ว จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนเพียงแต่ว่าปัจจัยในเรื่องของราคาเครื่อง ซึ่งแม้จะมีผู้ผลิตหลายรายเข้าร่วมสนับสนุนบ้างแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีราคาใกล้เคียงกับเน็ตบุ๊กซึ่งก็มีฟีเจอร์หลายอย่างมากกว่า เช่นการจัดเก็บข้อมูลในฮาร์ดดิสก์การติดตั้งโปรแกรมได้ และก็ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อออนไลน์ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน ก็ทำให้ ChromeBook อาจจะยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ ในต่างประเทศ ChromeBook จะถูกจำหน่ายพร้อมกับแพ็กเกจการเชื่อมต่อออนไลน์ด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ใช้สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ แต่ว่าในบ้านเราคงจะต้องทบทวนให้ดีก่อนนะครับว่าการเชื่อมต่อออนไลน์ทุกที่ทุกเวลาในระดับความเร็วสูงนั้นยังมีต้นทุนสูงเกินกว่าที่จะรับได้ คุณผู้ชมติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม นะครับ